ทุกคนฟังนะ ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่า you ไม่ขึ้นไปยืนบนเกาะอะ you จะจมน้ำเพราะนี่คือน้ำท่วม
ว้ายแล้วเป็นฉลามแล้วเป็นฉลามโอเคแล้วเหมือนจริงเลย โคตรเก่งเลย
ยืนทุกคนยืนเลยยืนเลย พอยืนเสร็จปุ๊บทุกคนยืนในแถวแล้วอุ้ยพี่ตกใจทำไงดีวะยืนในแถว ยายคือเด็กอ่ะห้าหกขวบอ่ะเราทำยังไงให้แบบว่ามันยืนนิ่งอ่ะต้องฟังเราใช่ปะแล้วเข้ามาในห้องพร้อมกันอ่ะ
อืม
ก็จะมี assistant คนหนึ่งซึ่งเป็นเด็ก high school
เออ
แต่เด็กก็คือยัวเยียมันก็คุยกันบอก you ให้ยืนเฉยๆไม่ยืนเฉยโหทำกลับบ้านร้องไห้เลยไม่รู้ทำไงอ่ะ
ยังไงวะ
ยังไงฉันต้องแบบฉันต้องทำยังไงให้เด็กพวกนี้แบบ ยืนอยู่ในจุดเป็นสองแถวอ่ะ
เออเออ
คิดคิดคิดร้องไห้กลับบ้านเลย อาทิตย์หน้ามาใหม่ จำได้เลยตอนนั้นเดินไป section ของเล่นทำไงดีวะวันนี้หลอกเด็กว่าอะไรดีวะหลอกเด็กว่าอะไรดีวะสติกเกอร์เหรียญเหลืออะไรมันไม่ได้ผลอยู่แล้วอะ
เออ
อุ้ย เจอไอเนี่ย เลโก้แผ่นใหญ่ที่ต่อพื้นอะที่พวกแม่แม่เขาต่อพื้นอะ
เออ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 
ต่อพื้นจะมีแล้วในแพ็ค
ไว้เล่นยิมนาสติกเออ
เออในแผ่นนั้นจะมีแบบหัวใจวงกลมสี่เหลี่ยม ทำอะไรได้บ้างวะกูซื้อไปก่อน ซื้อไป ซื้อไปเสร็จปุ๊บอ่ะมีมีอยู่ประมาณแบบยี่สิบแผ่นในนั้นนะ เด็กมันก็วิ่งยั้วเยี้ยอะไรไปถึงทำไงกับแผ่นนี้ดีวะตอนแรกจะให้เป็นรางวัลตอนหลังก็คือแกะแผ่นแล้วก็ทำอย่างนี้เลยนี่พูดไปด้วยเด็กก็ไม่ฟังนะไม่ฟัง
อ่า
ก็ปล่อยมันวิ่งเล่นไปเลยแล้วก็เปิดแผ่นแล้วก็โยนหัวใจลงไปโยนสี่เหลี่ยมลงไปโยนวงกลมลงไปทำให้มันครบแบบนักนักเรียนกี่คนอ่ะสิบสองคนแล้วก็แล้วก็ไปนั่งหน้าห้องเลยมันก็วิ่งยัวเยี้ยมันก็อุ้ย
เออ
what is this what is this ทุกคนฟังนะตอนเนี้ยถ้าเกิดว่า you ไม่ขึ้นไปยืนบนเกาะ you จะจมน้ำเพราะนี่คือน้ำท่วม
ว้ายแล้วเป็นฉลามแล้วเป็นฉลามโอเคแล้วเหมือนจริงเลย โคตรเก่งเลย
ยืนทุกคนยืนเลยยืนเลยพอยืนเสร็จปุ๊บทุกคนยืนในแถวแล้วอุ้ยพี่ตกใจทำไงดีวะยืนในแถว ไหนลองอีกสักสักหนึ่งแมตช์
เออเออ
โอเคทุกคน relax ตอนนี้ให้ relax ก่อนแล้วหายใจเข้าลึกๆนะเพราะตอนนี้ ฝนตกแล้ว โอ้ถือร่มเด็กถือร่มเลย จะมีเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายก็จะเป็นแบบทุกคน react ไม่เหมือนกัน Amazing มากบางคน ถือร่มเลยบางคนเป็นอย่างนี้ ก่อน บางบางคน
ปาปาคือเล่นเล
ใช่เล่นเลย
ย
คือเด็กเด็กห้าหกขวบจะมี imagination ที่มันน่ารักมาก
เออเออ
แต่แม่เก่งมากเลยนะแม่
โอ้แม่เก่ง
โอ
ควรเป็นแม่คน้เหรอควรเลี้ยงลูกสักสิบสองคน
อ่ะ ที่กูหาอยู่ว่าเอาเลโก้ไปวางไว้แล้วมันยังไงวะ
เออมัน
คือโลกเสมือนจริงเลยว่าน้ำมันท่วมโลก
จริง
เหมือนรายการลาวาลาวาแหละเหล็ก
อ่ะ
ใช่
บ้าน
วันนั้นฉันก็เลยได้สอนอย่างนี้เพราะว่าคือพอวางพอวางเป็นแผ่นนั้นปุ๊บอะเราไม่สามารถเลื่อนแผ่นได้แล้วเพราะอันนั้นคือโลกโลกเสมือนจริงเขาใช่ปะ
อ่า
แล้วมีเด็กที่เขาก้าวก้าวลงมาจากแผ่นแล้วเขาเล่นจมน้ำไหมเธอ
ทำอย่างนี้มีอย่างนี้ ยายมีอย่างนี้ นี่ยืนอยู่บนแผ่นใช่ปะ
แปะแปะ
ลองดี
ละละเลยอ่ะ
มีมี ห้าหกขวบทำจริงๆวันนั้นสิ่งที่ต้องได้สอนอ่ะก็คือว่าโอ้ตายแล้ว
ชอบจัง
เป็นกันขนาดนี้เลยเหรอวะ คือลงไม่ได้อ่ะนี่ก็คือแบบลงไม่ได้ก็เลยต้องสอนแบบเหมือน
เออเออ
skip อ่ะ skip ให้แบบจากแผ่นหนึ่งไปอีกแผ่นหนึ่ง
อ๋อ
ไอ้อยู่ใหญ่พอยเท้าด้วยนะพอยเท้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ พูดเก่งนะเออเออส่งให้
เก่งอ่ะอันนี้เป็นแบบ ความเป็นครูเลยอ่ะ
มันใช้ความเป็นครู